เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ รักกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND กันทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับ นะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตราดก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า อ่าบทกลอนเนี้ยนะครับ คือคำขวัญประจำจังหวัดตราด นะครับ ตามต่อจาก อี พี ที่แล้วนะที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในเรื่องของเนี่ยดินนะที่ผมบอกเรื่องของดิน นะครับ ว่าดินแบบนี้ทำไมถึง ปลูกผลไม้ได้ดีนะครับ อ่าดินสวยมากนะครับแร่ธาตุสารอาหารครบถ้วน นะครับเหมาะแก่การ ทำผลไม้นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเจ้า Sany เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับ ทีมงานเฮียเล็ก นะครับหรือเสี่ยเล็กนนทรีนะครับที่ พี่น้องชาวบ่อไร่รู้จักกันนะครับ วันนี้วิวสวยนะครับนี่มาแล้วครับ เปลี่ยนมุมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นงานทอยดินจาก เนินเขานะครับ ลงไปใส่ หุบเขาด้านล่างนะครับหุบเขาก็คือมันเป็นร่องไหลที่มันชิดเข้าหากันแล้วมันเป็นเหมือนทางน้ำใหญ่ๆครับเอาไปปิด อ่ะมาต่อ สัญญาไว้ อี พี ที่แล้วนะครับที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ทำไมมันถึงเหมาะกับการปลูกผลไม้มันมีที่มาที่ไปครับท่านผู้ชม นะในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยมันจะมีตำบลหนึ่งนะครับที่ผมเล่าไว้ อี พี ที่แล้วเนี่ยมีชื่อว่าตำบลบ่อพลอย ครับ ตำบลบ่อพลอยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับชื่อของเขานะครับ นะก็คือเนื่องจากว่าเป็นแหล่ง นะครับเป็นแหล่งเลยนะครับต้องบอกเรียกว่าเป็นแหล่งเลยนะครับเป็นแหล่งสายแร่ ที่สำคัญของประเทศไทยนะครับในสมัยก่อนนะครับ เป็นแหล่งที่สำคัญนะครับแหล่งสายแร่สำคัญของประเทศไทยในสมัยก่อนเลยนะครับ นะโด่งดังนะครับโดยเฉพาะ นะครับเรื่องของพลอย นะครับ นะแล้วก็ที่โด่งดังที่สุดก็น่าจะเป็นพลอยแดงนะครับหรือทับทิม นะ ซึ่งอยู่ในคำขวัญของจังหวัดตราดนะครับว่าพลอยแดงค่าล้ำนะครับ นะ อำเภอบ่อไร่นะครับตำบลบ่อพลอยนะครับรวมถึงหลายๆตำบลในอำเภอบ่อไร่เนี่ยเป็นจะเป็นสายแร่ สายแร่เก่านะครับนะถ้าพูดจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นสายแร่เก่าไปแล้ว แต่เมื่อสมัยเมื่อสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีที่แล้วเนี่ย สมัยยุครุ่งเรืองนะครับโด่งดังเรื่องของพลอยเนี่ยเชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนในสายรถขุดเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับผมต้องเรียกลุงต้องเรียกโอ้ต้องเรียก เรียกเรียกลุงเรียกปู่ นะครับนะโอ้หิน นะครับ ก็ต้องน่าจะได้เคยมาทำงานนะครับในช่วงพลอยดังๆนะครับที่จังหวัดตราด น่าจะเคยมากันแล้วนะครับ มาเพื่ออะไรครับมาเพื่อ จากถิ่นฐานนะครับนะ มาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับแต่ว่าที่เยอะที่สุดนะ เยอะที่สุดในในในสมัยนั้นอ่ะจนหลงเหลือมาจนทุกวันนี้ก็คือมาจากภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ คนเหนือมาอยู่ที่นี่เยอะมากนะครับนะ นะครับเพื่อนเพื่อนผมที่สมัยเรียนมัธยมด้วยกันก็ คนเหนือเยอะนะครับ มาทำพลอยอยู่ที่นี่นะครับพอมาแล้วก็ มาตั้งรกรากถิ่นฐานนะครับเป็นคนบ่อไร่ไปเลยนะครับจังหวัดตราดแต่ก็ยัง ยังพูดภาษาเหนืออยู่นะครับ นะเป็นสายแร่เก่ายังไงก็คือ ถ้า ย้อนกลับไปเมื่อหลายล้านปีเนี่ย นะครับสันนิษฐานกันว่าพื้นที่บริเวณอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับจะเป็น ภูเขาไฟเก่า นะครับ นะในพื้นที่จังหวัดตราดหลายๆที่นะครับจะเป็นภูเขาไฟเก่าเมื่อ เมื่อไม่รู้กี่ล้านปีมาแล้วนะครับนะแล้วก็เวลาภูเขาไฟระเบิดเนี่ยเขาจะพ่นอ่าแมกมาหรือลาวานะครับ นะลงมานะครับแล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับมาไม่ไม่รู้กี่ล้านปีนะครับท่านผู้ชม มันก็จะตกผลึกนะครับเป็นเป็นสายแร่ นะครับแล้วก็ไอ้แร่พวกนี้นะครับมันมีความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือ ชื่อแร่นะครับท่านผู้ชมมันคือแร่ธาตุต่างๆอ่ะที่ที่มันออกมาจากใต้โลกอะครับแล้วมันมาสะสมรวมกันไว้ มันยังทำให้เกิดสายแร่ขึ้นมานะครับมีพลอยมีโอ้สารพัดนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่แค่ พลอยแดงอย่างเดียวนะครับนะไม่ใช่แค่ทับทิมนะครับก็มี อ่า บุษราคัมนะครับนะสีเหลือง นะครับ ทับทิมนะครับสีแดงนะ อ่าไพลินสีฟ้านะครับพลอยไพลิน ไอ้บุษราคัมนี่สีเขียวสีเขียวขอไปโทษที ท่านผู้ชมโอ้ย <laughs> ว่าจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแหมมาสักพักหนึ่งนี่ตัวเองนี่เริ่มเริ่มไอ้นี่ละ เริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมไล่สีให้ฟังแป๊บนึง นะครับ ไพลิน มรกตอ่ะ ไล่นะครับนะสีแดงเนี่ยพลอยแดงก็คือทับทิม นะครับ ไพลินเนี่ยนะครับอ่าสีฟ้า อ่าไพลินสีฟ้านะครับ สีเหลืองนี่น่าจะเป็นบุษราคัมนะครับก็บุษบุษราคัมครับแล้วก็สีเขียวนี่เป็นมรกต นะครับนะเป็นชื่อ นะน่าประประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เนี่ยจึงเป็นที่มานะครับ แล้วเมื่อเป็นสายแร่เนี่ยท่านผู้ชมก็เข้าใจว่ามัน มีแร่ธาตุสูง นะครับเมื่อมีแร่ธาตุสูงเนี่ยในการใช้ปลูก ผลไม้ นะครับ มันก็มีกระบวนการอะไรต่างๆสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมนะครับทำให้ผลไม้เนี่ยมี รสชาติที่ดีค่อนข้างที่จะดีคล้ายๆเรากิน พืชผลผลิตของฮาวายอะท่านผู้ชม นะครับ นั่นแหละลักษณะเดียวกันครับอันนะอะไรที่เป็นพืชขึ้นชื่อของฮาวายครับแล้วเรากินได้บอกรสชาติดีนั่นก็ภูเขาไฟนะครับฮาวาย ศรีสะเกษอ่าที่มีทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟเห็นไหมท่านผู้ชมดังๆครับที่ว่าอร่อยอร่อยกันนั่นแหละครับนะก็คือ แร่ธาตุในดินนะที่มาจากปากปล่องภูเขาไฟเก่าเมื่อไม่รู้กี่ล้านปีที่แล้วเนี่ยมันสะสมเป็นแร่ธาตุขึ้นมานะครับแล้วพอมาปลูก ผลไม้เนี่ยมันก็มันก็ ทำให้ เกิดปฏิกิริยานะครับให้ผลไม้เนี่ยมีรสชาติที่ค่อนข้างดี นะครับนะลองสังเกตดูจากหลายๆที่นะครับ แต่อย่างของ นนทบุรีนี่ ผมไม่แน่ใจนะ นนทบุรีนี่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอยู่ปากแม่น้ำแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชม นะครับนะสายน้ำ จาก หลายภาคของประเทศไทยนะครับไหลมารวมกันในเจ้าพระยา แล้วก็ด้วยการที่เป็นปากแม่น้ำเนี่ย จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับ นะก็น่าจะมีแร่ธาตุตกตะกอนในดินสูงนะครับ จึงทำให้ทุเรียนของจังหวัดนนทบุรีนี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะทุเรียนก้านยาว นะก้านยาวนนทบุรีโอ้จองกันข้ามปีนะครับ อ่าโลละหมื่นโลละหมื่นสอง นะครับก็ก็แล้วแต่นะครับ นะ นะครับ บางคนก็บอกโอ้ยแพง นะครับแพง นะครับกินได้ไงโลละหมื่นก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนนะครับ นะเพราะว่าคนขายเขาก็ไม่ได้ไปบังคับหักคอต้องให้มาซื้อกินนะครับ นะเราก็มากินทุเรียนธรรมดาเนี่ยนะครับผมนี่ยินดีนำเสนอทุเรียนบ้านผมเลยนะครับ นะจังหวัดตราดนะครับ นะอร่อยนะครับท่านผู้ชมผมก่อนมาถ่ายงานนี่ก็เพิ่งกินไปลูกนึงครับ นะครับโดนไปแล้วนะครับนะคิดถึงบ้านคิดถึงบ้าน โดนไปแล้วลูกหนึ่งนะครับประมาณสามโลกว่า เกือบหมดเนี่ย นะครับ เราก็ มา ติดตาม ทีมงานเฮียเล็กนี่ ก็น่าจะ อยู่ระยะยาวครับนะครับเผื่อต่อไปผมได้มีโอกาสกลับมาอยู่ที่นี่นะครับก็ ก็ นะครับ นะ ยินดีโปรโมททีมงานเฮียเล็กไปในตัวเลยนะครับนะถ้า พี่น้องท่านใด สนใจที่จะใช้บริการแมคโครนะครับ ในทีมงานนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำสวนทุเรียน ขุดสระ นะครับนาตีป่านะครับปรับพื้นที่ถมดินอะไรพวกนี้นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ นะยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ อื้อหือ เนี่ยหน้าผมในก้อนมันเริ่มเลยนะท่านผู้ชม หินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่แต่งานนี้ก็คือทอยนะครับ นะขุดทอยขุดโยนขุดโยนนะ โอเคครับนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูแล้ว ถูกใจนะครับก็ขอฝากช่องเล็กๆนะครับ EXCAVATOR THAILAND ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทย ครับ นะก็ฝากติดตามผลงานกันเยอะๆนะครับตอนนี้ได้มีเวลาออกมาถ่ายรถ แล้วนะครับนะก็จะปนกับเนื้อหาสาระความรู้ในข่าวสาร นะครับของรถขุดทางด้านต่างประเทศบ้างนะครับอาจจะลงเป็นคลิปบ้างหรือว่า บทความบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย หลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยอบรมติดอบรมไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับก็มีเวลาน้อย ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายรถที่ไหนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มาประชันกับเปิดเทอมโอ้ท่านผู้ชมครับ ในเรื่องของการเปิดเทอมแล้วรอบนี้โรงเรียนหลายๆที่เปิดเทอมแบบ onsite นะครับทั่วประเทศนะครับตอนนี้ก็เป็น onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะครับนะแค่แยกกักตัวตามมาตรการเท่านั้นนะครับนะผมก็ เหมือนเดิมครับเวลาว่างที่มีค่ามากที่สุดสำหรับผมก็คือ เสาร์อาทิตย์นะครับนะจันทร์ถึงศุกร์ผมก็ทำงานสอนหนังสือประจำ นะครับอยู่ที่โรงเรียนนะครับอาศัยเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ครับเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มครับนะครับมีความสุขที่ได้ทำ มีความสุขที่ได้มาถ่ายรถให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับชม มีความสุขที่ได้มายืนดูสิ่งที่เรารักมาตั้งแต่เด็กๆนะครับทำงานนะครับนะมาดูรถแมคโคร นะหรือมาดูรถขุดทำงานนะครับอันนี้คือ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆนะครับ นะเดี๋ยว รอนะครับรอชม อี พี ต่อไปนะ ก็จะลง วันไหนนะครับก็เดี๋ยวรอรับชมต่อนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจ ใช้บริการทีมงาน เฮียเล็กนะครับหรือเสี่ยเล็กนนทรี นะครับก็ตามเบอร์โทรติดต่อที่ผมให้ไว้เลยนะครับนะสามารถเรียกใช้งานได้ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ